ตอนนี้ใครกำลังใช้ชีวิตในการทำงาน ในการดูแลครอบครัว การที่มีเพื่อน มากๆ หรือการมีเพื่อนร่วมงานเยอะๆ แล้วบางครั้งทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจ ทุกคนคะ การหมดกำลังใจเนี่ย มันมีสิทธิ์หมดได้ เมื่อเราทำงานมากๆแล้วเราลืมนึกถึงตัวเราเอง เมื่อเรามองออกไปข้างนอก แล้วไม่ได้มองกลับมามีความรู้สึกดีๆกับตัวเอง พี่อุ้มเคยเป็นนะคะ เพราะว่าการที่ทำงานแล้วกดดันตัวเองมากๆ อารมณ์พลังความรู้สึกในตัวเอง พลังใจมันเหือดหาย มันแห้งเหี่ยวไปเลย เอ๊ะ แต่เราก็ทำดีนี่นา แต่เราแค่รู้สึกว่าเราทำดี ก็จริง แต่เรายังไม่ได้คิดว่า เอ๊ะ สิ่งดีๆในตัวเรามีอะไรบ้างนะ แต่เรากลับไปนึกถึงแต่ว่า เอ๊ะ งานนี้มันยังไม่ดีพอ การดูแลครอบครัวของเรามันต้องดีกว่านี้สิ เมื่อเรานึกถึงแต่คำพูดว่าให้ดีกว่านี้ดีกว่านี้ มันเป็นการกดดันตัวเราเองค่ะ สิ่งที่ช่วยแก้ไข ทำให้ เรานั้นมีพลังใจ ในแต่ละวันที่เติมพลังให้กับตัวเองได้นี่ก็คือการที่เรามานั่งนับสิคะว่าอะไรที่เรารู้สึกดีๆ และอะไรในตัวเราเองที่มันดีมากเลยนะที่เราทำสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกดีกับตัวเอง แล้วเห็น สิ่งที่ดีอยู่ในตัวเอง มีอะไรบ้าง เราลองมานับกันดูนะคะ เช่น วันนี้เราเจอเพื่อนร่วมงาน เรายิ้มให้เพื่อนร่วมงาน การยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน มันก็เหมือนกับเรายิ้มให้ตัวเอง แล้วเราก็รู้สึกดีๆออกไป วันนี้ เรารู้สึกว่าอะไรที่เพื่อนร่วมงานมีปัญหาแล้วเราช่วย เหลือในบางอย่างได้ เราทำออกมาทำให้เพื่อนร่วมงานนั้นน่ะรู้สึกผ่อนคลายได้ ตรงนี้เราก็มีข้อดี ถ้าเรามานั่งนับข้อดีในแต่ละวันเนี่ย ไม่ว่าในที่ทำงาน ไม่ว่าในครอบครัว หรือความรู้สึกดีๆในตัวเราเอง เราอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่ารักสุขภาพ ดูแลอาหารการกินที่ทำให้เรานั้นรู้สึกมีความสุข แล้วเราใส่ใจตัวเราเอง แต่งตัวสะอาดสะอาดนะคะ ทำให้ร่างกายสะอาดหอมสดชื่นอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้ก็ทำให้สิ่งที่ดีในตัวเอง เพราะอะไร เพราะว่าเรานึกถึงตัวเราเองในเรื่องของการที่เราใส่ใจตัวเราเอง นึกถึงข้อดีในแต่ละวันในแต่ละบางขณะ เท่านี้ก็ทำให้คุณมีสิ่งดีๆในตัวเอง